รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณเอกพันธ์
เราอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับ
วันนี้เรามีเคสอะไรที่น่าสนใจมา
ที่เรามาที่นี่ก็เพราะเรามีเคสหนึ่งน่าสนใจมากเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับอยากให้คุณผู้ชมติดตามไปกับพวกเราครับไปดูครอบครัวนี้กันครับ
ยังไม่บอก
ยังไม่บอกครับ
โอเคงั้นไปเลยครับ
เชิญครับ
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังในวันนี้ พบกับครอบครัวที่ลูกสาวคนเล็กต้องมาป่วยพิการติดเตียงจากอาการชักบ่อยขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาจนถึงทุกวันนี้
วันแรกคือออกมาแกก็ปกติเหมือนเด็กทั่วไปอะค่ะ แล้วพอวันที่สองครึ่งวันมาฉีดแรกเกิด แล้วก็ฉีดไปได้พักหนึ่งแกก็ชักเลยอะ เวลาชักทีก็จะหยุดหายใจทีหนึ่ง ร้องตลอดค่ะ ร้องทั้งแบบเขาจะให้อุ้มตลอดอะค่ะ ไม่ให้ห่างไปไหนอะ
ทำให้แม่ต้องหยุดทำงานมาดูแลลูก เหลือพ่อรับจ้างลากแพปลาเพียงลำพัง เมื่อการเงินในบ้านเริ่มขัดสน พร้อมความสุขในบ้านก็ค่อยๆหายไปพร้อมกัน ยังดีที่แบงค์ลูกชายคนโต เป็นอีกแรงในการรับจ้างลากแพปลากับพ่อ เพื่อหาเงินเรียนเองและช่วยครอบครัวมาโดยตลอด แต่เคราะห์ร้าย ประสบอุบัติเหตุรถชนจนขาหัก ต้องหยุดเรียนเพื่อพักรักษาตัวนานนับปี และยังต้องใส่เหล็กดามขาไปตลอดชีวิต นั่นยิ่งทำให้สถานการณ์ของครอบครัวยิ่งเลวร้ายลงไปอีก และเมื่ออาการดีขึ้นแบงก์ก็กลับมาช่วยพ่อทำงานอีกครั้ง เพื่อหวังว่าสักวันครอบครัวจะลืมตาอ้าปากได้บ้าง เมื่อทีมรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังทราบเรื่องราวของพวกเขา จึงได้เดินทางมาเพื่อให้กำลังใจคุณโสระยาและครอบครัว ช่วงหน้ามาดูกันว่า ผลของการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา จะนำพาสิ่งใดมาให้ครอบครัวนี้ได้บ้าง ช่วงที่แล้วเราได้รับชมเรื่องราวบางส่วนของครอบครัวคุณโสระยาไปแล้ว ช่วงนี้เราเดินทางมาถึงที่บ้าน และได้พบกับคุณโสระยา แบงค์ ลูกชายคนโต ที่กำลังช่วยกันดูแลน้องกมลชนกอยู่
ตอนเกิดมาวันแรก ปกติค่ะ แล้วพอวันที่สองครึ่งวันเขามาฉีดวัคซีนแรกเกิด
คุณหมอมาฉีดวัคซีนให้น้องตอนแรกเกิด
ค่ะแล้ว ค่ะ แล้วก็ฉีดไปพักหนึ่งแกก็ชักอะค่ะ
ได้บอกว่าอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ด้วยใช่ไหม
ค่ะ อยู่ห้องตึกเด็กอะค่ะ เป็นเดือน
ลักษณะเหมือนกับว่าพลาชักมากๆเนี่ยการเอ่อสมองเนี่ยไม่ได้รับออกซิเจนมันนานๆใช่ป่ะชักอยู่บางทีนานแล้วก็การเจริญเติบโตของร่างกายก็ไม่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 ดี
ค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้ สิบสอง ปีเต็ม ชีวิตพลิกยังไงครับ
พ่อเขาก็ต้องเลิกขับรถอะค่ะ แล้วก็มาหนูต้องมาอยู่ดูลูกอะค่ะ
อืมอืมอืม อืมสองคนสามีภรรยาก็ ขับรถออกไปส่งข้าวเปลือก อย่างนี้มาเป็นประจำ
ค่ะ
พอคลอดน้อง
พอคลอดน้องก็
หยุด
หยุดขับรถอะค่ะ
คุณพ่อทำงานอะไรนะตอนนี้
ก็รับจ้างลากปลาค่ะ
ลากปลาบ้านเราเช่าเองหรือว่าไง
เช่าค่ะ
เดือนเท่าไหร่นะ
ค่าเช่าพันสองค่ะ น้ำไฟต่างหาก
เหรอ
เดือนหนึ่งก็สองพันหกสองพันเจ็ดอะ
เห็น บอกมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยตอนที่ไปลากลากปลาเพื่อจะหาเงินมาเรียนใช่ไหม
ตอนนั้นจบมสามใหม่ๆครับแล้วก็ รถชนเลยไม่ได้ไปสมัครเรียนแล้วก็ drop ไปปีหนึ่ง
แล้วเกิดอุบัติเหตุยังไงเป็นไงบ้างโดนชนแล้ว
ขาหักครับ
นี่ดามเหล็กอยู่ปะ
ใส่อยู่ครับ
ใส่ใส่เหล็กอยู่
ใช่ครับ
เราจะเรียนต่อแต่พ่อบอกว่าถ้าเรียนต่อเราต้องหาเงินเรียนเอง เพราะที่นี่ไม่มีส่ง
ใช่ครับ ก็ พักนั้นก็หางานเพิ่มรับจ็อบแล้วไปสมัครเรียนเลยครับ
เรียนจบอยากจะเป็นอะไรครับ
เอาตามที่ผมคิดไว้
อ่า
ตามที่ผมคิดไว้อะผมแบบ ปีหน้าผมเก็บตังค์รถใหญ่แล้วทีเนี้ย ผมจะทำงานที่เบาแรงผมคือแบบออกรถใหญ่มาวิ่งปลาอย่างเงี้ยมันจะเบาแรงขึ้นไปเยอะแล้ว รายได้รายจ่ายมันจะเยอะขึ้นทีนี้ แม่เขาก็จะสบายขึ้น
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะมอบเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทได้ให้กับอ่าน้องลูกน้ำนะครับผม
ครับผมพร้อมด้วยถุงยังชีพหนึ่งถุงนะครับ เอาไว้เป็นขวัญกำลังใจนะครับในการต่อสู้ชีวิตครับผม
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเป็นกำลังใจนะครับให้ทั้งครอบครัวนะครับขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นถึงแม้ว่าลูกนะครับอาจจะไม่มีการรักษาให้ให้ดีไปกว่านี้แต่
ครับ ครับ
ดูแลให้เขาดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเกิดวิกฤตขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นต้องทำอะไรที่มันวิกฤตให้มันเป็นโอกาสที่ดีที่สุด
และวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง ต้องขอขอบคุณเรื่องราวของครอบครัวคุณโสระยาเจนใจดี และน้องกฤษดาเปี่ยนทองดี ที่ได้ต่อสู้กับความโชคร้ายของโชคชะตาอย่างไม่ย่อท้อ